อ่า สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับในวิชากลศาสตร์วิศวกรรมนะครับเราจะมาทบทวนนะครับแล้วก็หัดทำตัวอย่างในส่วนของเรื่องทฤษฎีของ Pappus และ Guldinus นะครับ สองทฤษฎีเนี่ยทฤษฎีตัวนี้นะครับจะเอาไปใช้ในกรณีการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรของรูปทรง นะลักษณะแปลกๆหน่อย นะครับแต่เราใช้หลักการการหมุนรอบแกนหมุน นะครับอ่า แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นพื้นที่ผิวได้เป็นปริมาตรก้อนๆต่างๆออกมานะครับซึ่งเป็นวิธีที่ เราสามารถไปใช้งานได้จริงนะครับอย่างเช่นคิดปริมาตรคอนกรีตปริมาตรงานดินพื้นที่ทาสีของรูปทรงต่างๆแปลกๆที่ไม่น่าที่จะคิดว่าจะคิดหานะปริมาตรหาพื้นที่ได้พื้นผิวได้นะครับ ก็เป็น หลัก นะคิดที่ดีคนที่คิดวิธีการนี้เอาไว้ช่วยวิศวกรรุ่นหลังได้อย่างมากเลยนะครับอ่ะลองดูตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ ทฤษฎีหลักๆต้องไปดูในตำราเรียนหลักนะครับแล้วก็ใน YouTube ตอนต้นๆที่อธิบายทฤษฎีแต่ละหัวข้อไว้นะครับ เรามุ่งเน้นที่หาพื้นที่ผิวและปริมาตรนะครับอันนี้เป็นเขื่อนดินครับ เขื่อนดินขนาดเล็ก กั้นระหว่างตลิ่งสองฝั่งนะครับอันนี้เป็นตลิ่ง อันนี้เป็นตลิ่ง สองฝั่ง มุมตัวนี้หกสิบองศานะครับคือซีต้าแล้วกัน ตรงนี้ครับเหมือนเป็นเนี่ยทำโค้งๆแบบนี้ครับเปิดด้วยมุมหกสิบองศา นะครับ เราต้องมองรูปนี้กับรูปนี้ให้สัมพันธ์กันให้ได้ นี่คือจุด O ครับ ตรงนี้ถ้าผมตั้งแกนขึ้นไปปากกาที่ผมตั้งโดขึ้นไปเนี่ยคือแกน Z นะครับ คือแกน Z แล้วถ้าเราตัดตรงนี้ครับตัด section ตรงนี้มา จะกลายเป็นหน้าตาแบบนี้ครับเหมือนเราเอามีดหั่นมานะหั่นเขื่อนดินออกมาจะเห็นเป็นรูปด้านข้างหรือรูปตัดแบบนี้ครับ เรื่องจริงไหมเอ่ย เห็นตรงนี้ครับเนี่ยแนะนำว่าตรงนี้สองตรงนี้ครับคือสอง พื้นที่ตรงสองตรงนี้ นะครับ ตรงนี้คือสามเห็นไหมครับถ้ามองจากเครื่องบินลงมาเนี่ยจะเห็นเป็นสาม เนี่ยเห็นเป็นสามเห็นเป็นสอง มองจากด้านบนลงมา top view นะครับ เขื่อนของเราเนี่ยถ้าเราพยายามจะเขียนเป็นรูปทรง เดี๋ยวผมจะพยายามฝืนวาดให้ดู ซึ่งอาจจะไม่เหมือนนัก เนี่ยครับ มันจะย้วยๆแบบนี้ เนี่ยประมาณนี้ครับ นะวาดวาดยากเนี่ยทรงประมาณเนี้ย นะ ที่เราเห็นเนี่ยตรงเนี้ย ก็คือรูปนี้ นะครับเราเราจะหาพื้นที่ผิวพื้นที่ผิวคือที่เอามือแตะรอบๆนะครับพื้นที่ผิวโดยรอบแล้วก็ปริมาตร ของก้อนนี้ครับเขื่อนดินตัวนี้ นะครับอ่าตรงนี้ถ้าเรามองเนี่ยนี่ก็คือสอง นี่เพ่ๆลงมาคือสาม นะครับอ่าตรงนี้คือสี่ถ้ามองนี่สี่ โอเคนะครับ อ่า ย้อยๆแบบนี้ ย้อยๆแบบนี้ นึกภาพตามหน่อยนะครับ ให้หาเลยครับให้หาพื้นที่ผิว หาพื้นที่ผิวก็คือหา A หาปริมาตรก็คือหา V หา V ของเขื่อนดินขนาดเล็กตัวนี้ นะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ย จากศูนย์กลางตัวนี้ครับหรือว่าตรงแกน Z เนี่ยถึง ขอบนอกสุดเก้าเมตรครับ เก้าเมตร ถึงขอบนอกสุดมองให้สัมพันธ์กันนะครับเก้าเมตร แล้วถ้าตรงนี้จากศูนย์กลางหรือจุด O จุดวงกลมตัวนี้ครับ ถึงริมนี้ หกเมตรครับ หกเมตรครับสัมพันธ์กับเลขนี้ จะเชื่อมโยงกัน ตั้งสติดีๆหน้าที่แรก เราเอาทั้งสองรูปเนี่ยแหละครับ เป็น free body ทั้งระบบไปเลย วาดใหม่คงจะยากนะครับวาดไม่สวยด้วยวาดแล้วเพี้ยนด้วยนะครับ พอเสร็จแล้ว ถ้าอยากจะหาพื้นที่ผิว ใช้สมการนี้ นะครับ ถ้าอยากถ้าอยากหาพื้นที่ผิวเนี่ยมือรอบๆเหมือนจะทาสีอะไรเอาลงแบบนี้ครับเนี่ยพื้นที่ผิวผิวรอบๆพวกนี้ครับ ให้เอาความยาว เส้นหรือ L มาหมุน หมุนรอบแกน Z หมุนรอบแกน Z ปากกาคือแกน Z ถ้าอยากจะหาปริมาตร เอา A มาหมุน รอบแกน Z รอบแกนหมุน นะครับนี่คือสูตรหาพื้นที่ผิวกับหาปริมาตรในที่นี้คือของเขื่อนดิน แล้วถ้าเกิดหมุนไม่ครบรอบ ให้เอาองศาที่บอกมาคูณด้วยพายส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าหมุนครบรอบก็คือสามร้อยหกสิบองศาหมุนครบรอบคือหมุนเป็นรูปวงกลม นะครับหมุนรูปวงกลม ของเราแค่หกสิบองศาเดี๋ยวเรา จัดการตรงนี้หน่อยนึงตอนแทนตรงคำว่าเซตา ส่วนจุดศูนย์ถ่วงในที่นี้รูปทรงที่ส่วนใหญ่จะเป็นสี่เหลี่ยม นะครับแล้วก็มีสามเหลี่ยมก็อันนี้ท่านควรรู้แล้วด้านทู่หนึ่งส่วนสามด้านแหลมสองส่วนสาม นะครับยังไม่ได้ก็แย่แล้วนะครับ อ่าตอนนี้ หน้าที่ต่อมาคือทำอะไร เอาในกรณีของ หาพื้นที่ผิว A ก่อน ให้เอาเส้นมาหมุน เส้นคืออะไรครับ คือเราตัดออกมาเนี่ย เนี่ยคือเส้นพวกนี้ครับเนี่ยคือเส้นเส้นรอบลูก นะครับ เราตัดออกมานะเราหั่นเขื่อนดินออกมาเนี่ยเอามีดหั่นเขื่อนออกมาในแนวตรงแบบนี้ นะครับจะกลายเป็นลูกตัดแบบนี้พื้นที่ตัดแบบนี้ ให้เราแต้มเซนทรอยด์ลงไป ตามเส้นรอบรูปตัวนี้ แบ่งได้ทั้งหมด ห้าเส้น ห้าเส้นนะครับอ่ะแต้มเลย เรานี้ แต้มอยู่กึ่งกลางความยาว นี่วัดยาวนี้ก่อนนะครับแล้วตรงกลางเป๊ะ นะครับอันนี้เท่านี้เอาตรงกลางเป๊ะ เส้นที่ห้ายาวเท่านี้ครับ ตรงกลางเป๊ะ อ่ะตรงกลางเป๊ะ ตอนนี้เส้นของเรามีเซนทรอยด์ที่กึ่งกลางความยาวเส้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เริ่มหาครับเอาพื้นที่ผิวก่อนนะครับ พื้นที่ผิว ของ เขื่อนดิน ขนาดเล็ก อ่า อ่าดูซิว่าจะหาอย่างไร เริ่มต้น ถ้าสังเกตสมการด้านบนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความยาวกับระยะ R ตัวนี้คือเรเดียสหรือรัศมี เนี่ยพวกนี้คือระยะพวกนี้เราออกแนวเป็นเรเดียสเพราะเราจะหมุนรอบแกน Z เพราะนั้นต้องเป็นรัศมี นะครับถ้ามันวงกลมบล็อกก็เป็นรูปวงกลมอันนี้มันแค่เป็นเสี้ยว ด้วยมุมหกสิบองศา เพราะนั้นต้องหา L กับ R ไว้ก่อนครับ L ก็คือความยาวของเราทั้งห้าเส้นไม่ยากครับ เมื่อ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ แอล สี่ และ แอล ห้า หาให้ได้ครับ L ต้องคู่กับ R ครับ อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า เส้นใครเส้นมันครับจะมีระยะหรือรัศมีเป็นของตัวเอง อ่าเริ่มที่เส้นที่หนึ่งก่อน เส้นที่หนึ่งคือเส้นนี้ครับ ยาวเท่าไหร่เอ่ยหมดเนี่ยครับกี่เมตรครับสองเมตร เขียนความยาวก่อนแล้วกันนะครับ ต่อมา เส้นที่สอง เส้นนี้ครับ ยาวเท่าไหร่เอ่ยดูที่สเกลตรงนี้สองเมตร นะครับ เส้นที่สามตรงนี้ครับยาวเท่าไหร่เอ่ย ใช้พิทาโกรัสส่งเข้าประกวดครับอันนี้ถ้ามองคร่าวๆจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหาด้านตรงข้ามมุมฉากให้เจอพิทาโกรัสส่งเข้าประกวดครับ หนึ่ง กำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองจะได้ความยาวของเส้นที่สามครับ ได้ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เมตร อ่า ต่อมาครับ ต่อมาคือเส้นที่สี่ อันนี้ไม่ซับซ้อนครับ ยาวหนึ่งเมตร เส้นที่ห้าคือเส้นนี้ครับยาวบึ้ดเลยหมดนี่เลย เอาหนึ่งบวกสองครับยาวสามเมตร โอเคนะครับ ต่อมาตรงตัว R ทำให้ถูก ความยาวไม่ค่อยยากเส้นใครเส้นมัน อาร์ หนึ่ง ปากกานี้คือแกนหมุนนะครับอย่าลืม ปากกาตรงนี้ ก็คือแกน Z ของเรา แกน Z ของเรานะครับตรงนี้คือแกน Z นะ แกน Z ของเรา นะครับ เพราะนั้น เส้นที่หนึ่งเนี่ยมันอยู่ริมสุด นะครับอ้างมา หมดเนี่ยเก้าเมตรครับ จากเซนทรอยเนี่ยถึงแกน Z เนี่ยครับ อาร์ หนึ่ง เส้นที่หนึ่ง เก้าเมตรครับอย่าให้มีปัญหา เก้าเมตร ต่อมาเส้นที่สองครับ เส้นที่สองคือตรงนี้ ถึงนี้ครับ ตรงนี้ถึงนี้ครับ ทำได้ไหมเอ่ย นะครับ ตัวใครตัวมันดีไหม หมดเนี่ยเก้าครับ นะครับ อันนี้ยาวสอง ตรงเนี้ยครึ่งหนึ่งก็คือหนึ่ง เพราะนั้นก็เหมือนเอาเก้า ลบหนึ่งทิ้งไป เก้าลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่เหลือแปดครับ ไปเคลียร์ให้ดีๆนะครับอย่าให้ผิดไปลองดูครับ ต่อมาสามนี่ครับจากจุด centroid ถึงแกนหมุน Z หมุนรอบแกน Z เป็นการหมุนรอบแกนเรื่องนี้ Pappus Guldinus จากเนี้ยถึงเนี้ยครับ เท่าไหร่เอ่ย เนี่ยถึงนี่หกครับ อันนี้ดิ่งลงมา คือครึ่งหนึ่งของหนึ่งหมดเนี่ยหนึ่งครับครึ่งหนึ่งของหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดห้า เราหกบวกกับ ศูนย์จุดห้า ตรงนี้ก็กลายเป็น หกจุดห้า ครับ ทำได้แล้วแนวทางนะครับขอให้มันเรื่องเดียวกันก็แล้วกัน เส้นที่สี่ ถ้าใครตอบผิดถือว่าแย่มากเลยครับ เส้นที่สี่เซนทรอยตรงนี้ครับถึงแกนหมุน Z เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ หกเมตรครับ โอเคไหมครับ ต่อมาเส้นที่ห้ายาวกว่าใครเพื่อนเลยครับ อ่า เนี่ยครับทำท่าก่อน อาร์ ห้า อาร์ ห้า นะครับอ่า อาร์ ห้า มองให้ไปนะ เนี่ยเนี่ย มาอย่างเงี้ยนะ เนี่ยจุด O เนี่ยมีแกนตั้งอยู่เป็นแกน Z เนี่ย นะครับมุมหกสิบ นะครับ อาร์ ห้า ตั้งแต่เนี้ยถึงเนี้ย เฉลยคือ เจ็ดจุดห้า ครับ เฉลยคือ เจ็ดจุดห้า นะครับ เจ็ดจุดห้า เมตรมาไงเอ่ยลองคิดเอา ถ้าคิดจากริมนี้มาตรงนี้หก หมดนี่สาม สามหารสองก็ได้ครึ่งหนึ่ง สามหารสองคือ หนึ่งจุดห้า ก็เอาหกตัวนี้บวกกับ หนึ่งจุดห้า ก็ได้ เจ็ดจุดห้า หรือบางคนจะเอาเก้าตัวนี้ ลบกับ หนึ่งจุดห้า ตรงนี้ก็ได้ก็ เจ็ดจุดห้า เช่นเดียวกัน นะครับเพราะนั้นในการหาพื้นที่ผิว นะครับ ต้องระวังเรื่องหาความยาวให้ถูก กับหารัศมีหรือระยะอ้างอิงจากจุดเซนทรอยถึงแกนหมุนให้ถูกต้องเป็นสำคัญ นะครับ ต่อมา หาพื้นที่ผิวได้แล้วครับ จาก นะครับ A เท่ากับซีต้าซิกมา R คูณกับ L ผมจะขอเขียนเป็นคำว่า R คูณ L นะครับหรือคุณจะเขียน L คูณ R ก็ได้มันเป็นผลคูณเหมือนกันได้ทั้งหมด แทนค่าครับ จะหาพื้นที่ผิวแล้วนะครับแทนค่า A อ่าเท่ากับ คำว่าซีต้าก่อน ซีต้าก่อน ซีต้าคือมุมตรงนี้ครับมันไม่ใช่ เป็นวงกลมมันแค่หกสิบองศาเราก็หกสิบองศา นะครับ มันเป็นการแปลงองศาให้เป็นเรเดียนนะครับจะคูณด้วยพายส่วนด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เครื่องหมายองศาอย่าลืมเขียนนะครับถ้าไม่เขียนจะตัดคะแนนนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ ก็แทนค่าคำว่า R คูณ L ลงไป มีทั้งหมดห้าเส้นก็ R คูณ L ห้าเส้นนั่นเอง นะครับอันนี้จับแทนค่าเลยนะครับ เก้าคูณสอง โอเคนะครับผมขออนุญาตเขียนคำว่า R คูณ L นะครับคุณจะเขียน L คูณ R ก็ได้ผมจะเขียนมันตรงกับสมการตัวนี้ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นซีต้า L คูณ R ก็เหมือนกันกลับไปกลับมาได้นะครับไม่ต้องพะวงเรื่องนี้ อ่าตรงนี้คือ อาร์ หนึ่ง ตรงนี้คือ แอล หนึ่ง โอเคนะครับแล้วทำไปทีละเส้นทีละ R เลย นะครับ แปดคูณกับสอง อ่ะประมาณนี้นะผมไม่เขียนแล้วนะ อ่ะอันนี้ อาร์ สอง แอล สองไม่เขียนเขียนซะอีกนะครับห่วงเป็นคนขี้ห่วงนะครับ อ่ะบวกต่อครับอ่ะบวกต่อ นะครับ บวกต่อคือ หกจุดห้า นะครับคูณกับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง บวกกับหก คูณกับหนึ่ง นะครับ ปิดท้ายครับ อาร์ ห้า คูณกับ แอล ห้า เจ็ดจุดห้าศูนย์ คูณกับสามครับ คูณกับสาม ปิดวงเล็บ คิดเลข และคูณไอ้ตรงไอ้เรื่องตรงนี้ด้วยนะครับคูณก้อนนี้ด้วยไม่ใช่คิดแค่ก้อนนี้นะครับคูณกันให้หมดนี่ นะครับ คำตอบที่ออกมา พื้นที่ผิวนะครับ ถ้าถูกนะครับ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ห้า ตารางเมตรครับ ตอบ นะครับพื้นที่ผิวคืออะไรครับเนี่ยพื้นที่ผิว เนี่ยเอามือลูบๆดูครับพื้นที่ผิวรอบๆนะครับพื้นที่ผิว นะครับพื้นที่ผิว นะครับอ่า ตอนนี้ปริมาตร อ่าปริมาตร ปริมาตรก็คือเนี่ยก้อนเนี้ย มีปริมาตรเท่าไหร่ ใช้วิธีหมุนรอบแกนเหมือนกัน แต่ถ้าปริมาตรเอาอะไรไปหมุนครับ เอาอะไรไปหมุนเอ่ยตอบหน่อย เอาพื้นที่ไปหมุนครับ เอาพื้นที่ไปหมุนนะครับอ่ะ อันนี้พื้นที่ผิวจบแล้วนะครับทำไม่ถูก ดูไม่เข้าใจนะครับอ่ะทีนี้จะขอบริหารกระดาษ ขึ้นไปหา คำตอบที่สองที่โจทย์ต้องการให้เราหา โจทย์ต้องการให้เราหาในส่วนของนะครับ อ่ะในส่วนของค่านะที่เหลืออยู่ ก็คือในส่วนของปริมาตรของเขื่อนดินตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราช่วยกันหานะครับเดี๋ยวผมขอบริหารหน้ากระดาษหน่อยหนึ่ง ต้องระวังเรื่อง R ให้ดี นะครับหาให้ถูก พร้อมแล้วครับ จะหาต่อคือปริมาตรของเขื่อนดิน ขนาดเล็ก นะครับ เมื่อ A A ของเราอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนเอ่ย เกี่ยวกับเรื่องเซนทรอยด์อีกแล้วครับ เมื่อกี้เส้นนะ หาพื้นที่ผิวเอาเส้นไปหมุน ถ้าจะหาปริมาตรให้เอาพื้นที่ไปหมุน เราต้องแบ่งหน้าตัดตัวนี้ที่เราตัดออกมานะครับ เป็นพื้นที่ตัวนี้เป็นพื้นที่ผสมอยู่ครับเราแบ่งเป็นสามพื้นที่ย่อยให้เป็นรูปทรงเรขาคณิต ในที่นี้คือแบ่ง เอ หนึ่ง เป็นสี่เหลี่ยมรูปนี้ เอ สอง เป็นสามเหลี่ยม เอ สาม เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวกว่าหน่อยหนึ่ง นะครับหลังจากนั้นให้ทำอะไร ให้ใส่เซนทรอยด์ลงไป ที่กึ่งกลางพื้นที่ ถ้า เอ หนึ่ง คือตรงนี้ <coughs> ผมจะสีชมพูนะครับ เอ สอง สามเหลี่ยม คำนึงเรื่องศูนย์ถ่วงให้ถูกนะครับสำหรับสามเหลี่ยมแบ่งเป็นสามส่วนสามส่วนอยู่ตรงนี้ ส่วน เอ สาม หมดเนี่ยครับ อยู่สักราวๆนี้ อ่า เขียนสเกลเซนทรอยด์ให้ใกล้เคียงที่สุดเป็นจริงที่สุดนะครับ หลังนั้น ในมุมมองผมนะผมว่าถ้าหาปริมาตรเนี่ยหาง่ายกว่า เพราะพื้นที่มันน้อยเมื่อกี้เส้นตั้งหลายเส้นถูกต้องไหมครับอ่า เพราะฉะนั้นถ้าหาปริมาตรเอา A ไปหมุนเราแบ่งพื้นที่ย่อยเป็นกี่พื้นที่ครับกี่พื้นที่ครับ สามพื้นที่ถูกต้องไหมครับ มีสี่เหลี่ยมสองลูกแล้วก็สามเหลี่ยม เอ สอง เราก็ A เหมือนเดิมนั่นแหละครับ แล้วก็ต้องมี R ด้วย อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม เพื่อเอาไปคูณครับเดี๋ยว R คูณ A ได้ปริมาตรเขื่อนดินออกมา เอา A ก่อน นะครับเอา A ก่อนนะครับ เอ หนึ่ง กว้างคูณยาวทำได้ครับกว้างกว้างเท่าไหร่เอ่ย กว้างเท่ากับหนึ่ง ยาวเท่าไหร่เอ่ย ยาวเท่ากับสอง โอเคไหมครับหน่วยเป็นเมตรหน่วยเป็นเมตรอ่ะผมไม่เขียนเนาะ วันนั้นหนึ่งคูณสองก็ได้สอง อันนี้อยู่ในเทอมของพื้นที่ก็ต้องเป็นตารางเมตร ต่อมารูปที่สองที่เราแบ่งไว้เป็นสามเหลี่ยม สูตรสามเหลี่ยมนะครับหนึ่งส่วนสอง คูณสูง คือหนึ่ง คูณฐานคือหนึ่ง ได้ ศูนย์จุดห้า ตารางเมตรครับ อ่า ต่อมา เอ สาม ครับยาวหน่อยครับ เอ สาม บนนี้เลย กว้างหนึ่ง ยาวบนนี้ครับสาม เท่ากับสามตารางเมตรครับ ต่อมาตรงตัว R ครับช่วยกัน ทำให้ถูกเลย R คือตรงไหนครับคือเซนทรอยของพื้นที่ย่อยแต่ละรูปถึงแกนหมุน Z เอ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง คือตรงนี้ครับ เนี่ยครับ อาร์ หนึ่ง เอ สอง อาร์ สอง ตรงนี้ครับ เอ สาม อาร์ สาม ตรงนี้ครับ อ้างให้ถึงแกนหมุน Z ระยะให้ถูก อาร์ หนึ่ง ก่อน ตั้งแต่เนี่ย ถึงเนี่ยครับ แปดเมตรครับ แปดเมตร นะครับ ตรงนี้เท่ากับแปดเมตร ทำได้ไหมเอ่ย นะครับ ก็เอาหมดเนี่ยเก้า นะครับ ตรงนี้มันสองอ่ะถ้าจริงๆก็น่าจะรู้นะก็แปดอะแต่เนี่ยถึงเนี่ยเท่ากับแปดของถูกคือแบบเนี้ยอ่ะถ้าถ้าแนะก็เอาเก้าลบ สองหารสองเนี่ยคิดได้หลายมุมมองนะบางคนอาจจะเอาหกบวกหนึ่งบวกอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่ นะครับมองแล้วตอบให้ถูกแล้วกันไม่ต้องมาเขียนบอกผมหรอกนะครับ ต่อมา อาร์ สอง เนี่ยครับ ถึงเนี่ยครับ อ่า วิธีการคือทำอย่างไร นะครับ อ่า อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง ก็คือ ถ้าเราคิดนะครับ เอาด้านนี้ด้านนี้เอาด้านนี้ก่อนกันตรงนี้สองส่วนสามตรงนี้เป็นด้านแหลม นะครับ สองส่วนสาม ของใครเอ่ย ของเนี่ยครับของคนเนี้ยของหนึ่ง ถ้าคิดแค่นี้สองส่วนสามของหนึ่งจะได้ระยะแค่นี้ครับด้านแหลม แต่ยังไม่ถึงแกนหมุน Z ต้องบวกเท่าไหร่ครับบวกเท่าไหร่ครับบวกอีกหก นะครับ ตัวเลขตัวนั้นถ้าคิดเลขมาจะได้ หกจุดหกเจ็ด ครับ อ่า ต่อมา อาร์ สาม ไม่น่ายาก centroid ของ เอ สาม เนี่ยครับถึงแกนหมุน Z นี่คือระยะ อาร์ สาม ที่ผมกำลังชี้อยู่ใน อาร์ สาม ตัวเลขนั้นถ้าหาถูกคือ เจ็ดจุดห้า ครับนี่คือเฉลย เจ็ดจุดห้า ถ้าที่มาล่ะ อ่า ที่มาก็ สุดแท้แต่ท่านเอาฝั่งนี้ก่อนก็ได้อ่ะหมดเนี่ยสามเอาสามหารสองก่อน สามหารสองจะได้ครึ่งหนึ่งคือ หนึ่งจุดห้า เอา หนึ่งจุดห้า ตัวเนี้ยบวกอีกเท่าไหร่ครับบวกอีกหก ก็ถึงแกนหมุน Z นั่นเอง ที่เขียนแต้มๆให้ดูเนี่ยมันไม่ใช่เฉลยนะมันหาได้หลายรูปแบบ แต่ถ้าคนเข้าใจเนี่ยก็แค่เลขกดๆแล้วก็อาจจะมองแล้วก็เขียนตัวเลขออกมาเลยแปด เจ็ดจุดห้า หกจุดหกเจ็ดอย่างนี้เป็นต้น นะครับไม่ต้องเขียนแสดงวิธีคิดก็ได้ นะครับขอให้หาให้ถูกกันแล้วกัน ข้อมูลพร้อมแล้วครับไม่เยอะเพราะมีอยู่สามพื้นที่ย่อยเองนะครับ อ่ะเราก็จากสมการครับจากไหนเอ่ย นี่ครับ สมการหาปริมาตรเขื่อนดิน ซีต้าซิกมา R คูณ A V เท่ากับซีต้าซิกมา R คูณกับ A นะครับแทนค่าเลยครับ V ปริมาตรเขื่อนดินซีต้า concept เดิมครับหกสิบองศาแล้วก็คูณกับตัวนี้ พายส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ ไล่ คำว่า R คูณ A แล้วกันผมขอเอา R ขึ้นก่อนเหมือนเดิม อาร์ หนึ่ง ของผมแปด เอ หนึ่ง สอง อันนี้คือ อาร์ หนึ่ง เอ หนึ่ง ทำแบบเนี้ย ของรูปที่สองด้วย คุณจะเอา A คูณ R ก็ได้ พวกเราจะ A คูณ R ก็ได้ หกจุดหกเจ็ด คูณกับ ศูนย์จุดห้า อันนี้คือ อาร์ สอง เอ สอง แล้วก็บวกกับ อาร์ สาม คือ เจ็ดจุดห้า เอ สาม คือสาม อ่า หลังนั้นกดที่เลขกดให้ครบหมดนี่ จะได้คำตอบออกมาเป็นปริมาตรเขื่อนดิน นะครับที่เราต้องการหาล่วงหน้าไว้ก่อนเลยถูกแน่นะครับ อีกก็ลืมติ๊กเหมือนกัน สี่สิบสาม จุดแปดหนึ่ง หน่วยอ่ะ พื้นที่ เมตรกำลังสองเมื่อกี้เอาเส้นไปหมุน เนี่ยพื้นที่มาหมุนอยากจะหาปริมาตรปริมาตรหน่วยเป็นอะไรครับ ลูกบาศก์เมตรเมตรกำลังสามเขียนหน่วยถูกด้วยนะครับ วิศวกรถ้าไม่เข้าใจเรื่องหน่วยไม่ยอมเขียนหน่วยสรุปก็ไม่รู้ว่าตัวเลขนั้นมันคืออะไรเอาไปใช้งานอะไร นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ท่านต้องดูแลตัวเองให้มากๆถึงจะทำเรื่องนี้ได้ถูก ผมว่าความผิดพลาดส่วนใหญ่ อยู่ตรงคำว่า R L กับ A ผมบอกว่าท่านคงจะหาถูกนะครับ อย่าลืมนะครับอยากได้พื้นที่ผิว โดยการเอาเส้นไปหมุนรอบแกนหมุน อยากได้ปริมาตรวอลลุ่ม ให้เอาพื้นที่ ไปหมุนรอบแกนหมุน นะครับ จะสามารถหาได้เอาไปใช้งานในวันข้างหน้าได้หาปริมาตรดินปริมาตรคอนกรีตพื้นที่ทาสีพื้นที่ปูกระเบื้องรูปทรงแปลกๆได้ไปประยุกต์ใช้ในวันข้างหน้า นะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้ามันหมุนครบรอบคือสามร้อยหกสิบองศา นะครับจะทำอย่างไร อันนี้แค่หมุนไม่ครบรอบ นะครับฝากไว้ไปฝึกวิทยายุทธด้วยอย่าลืมนะครับ